สวัสดีครับนี่อู่ชวนนะครับ วันนี้วันที่ 5 เมษายน 2563 วันอาทิตย์ครับ เวลาประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมง จะให้ดูนะฮะว่ารถจอด มากมาย คือไม่ได้มากมายอะไรแล้วครับ จอดทั้งอู่ครับ ไม่มีคนขับ ประตูอู่ก็ไม่เปิดครับ ปิด ก็คือมีกี่คันก็จอดหมดทุกคันนะครับโควิด -19 โควิด -19 ครับ ปกติช่วง ประมาณเมษา ยังใกล้ๆจะสงกรานต์นี่คนขับจะมากันทุกคนมากันแน่นอู่ฮะ เพราะว่าบางคนก็จะหาเงินกลับบ้านสงกรานต์หรือหาเงินใช้สงกรานต์ หาเงินไปเที่ยวทำบุญหาเงินไปฝากพ่อฝากแม่ แต่ปีนี้ดูครับ ยังไงวอนภาครัฐวอนกรมการขนส่งวอนกระทรวงคมนาคม ช่วยด้วยนะครับ ปีนี้สาหัสจริงๆขอบคุณมากครับ